หลังจากเราฝึกแยกส่วนของข้อสะโพกนะครับ ข้อเท้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาฝึกการแยกการเคลื่อนไหวแยกส่วนของลำกระดูกสันหลังนะครับ โดยต้องเคลื่อนเชิงกรานก่อนนะครับ แล้วค่อยแอนหลังนะครับ แล้วแอนอกส่วนบนนะครับ แล้วค่อยเงยหน้าครับ เป็นส่วนนะครับ สะโพกโก่งขึ้นนะครับ เอวแอนขึ้นนะครับ โก่งขึ้นหลังแก่นโก่งขึ้น แล้วค่อยก้มคอนะครับ ฝึกแยกส่วนนะครับ อย่าให้ไปพร้อมกันนะ ให้ไปทีละส่วนนะครับ ในคนไข้นะครับ หรือผู้ป่วยบางคนนะครับ หลังจะติดในท่าแอนนะครับ หรือติดในท่าค่อมนะครับ แล้วก็เวลาก้มอย่างเงี้ย ก้มไปทั้งลำกระดูกสันหลังเลยนะครับ ก็จะมีปัญหา เวลาเดินเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีปัญหาทำให้ เคลื่อนไหวตัวลำบากนะครับ แล้วก็มีผลต่อเขาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับลำ กระดูกสันหลังแกนกลางจึงมีความสำคัญมากในการส่งแรงไปสู่ แรงที่ขานะครับ และก็ที่เข่านะครับ หลังจาก ฝึกลำกระดูกสันหลังแล้วนะครับ เราก็ฝึกตรงสะโพกนะครับ การเหยียดข้อสะโพกก็สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านี้ต้องทำได้ครับ โดยหลังไม่แอนนะ ยกขึ้นสูงที่สุดโดยหลังไม่แอนนะครับ มีผู้สูงอายุหลายคนนะครับ ที่ไม่สามารถเหยียดข้อสะโพกไปด้านหลังได้นะครับ แล้ว ทำให้การส่งแรงไปต้นขาด้านหลังไม่ดีนะครับ แล้วก็ทำให้เจ็บเข่านะครับ หรือบางคนนะครับ ข้อสะโพกนะครับ เหยียดไม่ออกนะครับ เหยียดไปด้านหลังไม่ได้นะครับ แล้วทำให้การส่งแรงจากกล้ามเนื้อลำตัวไปถึงฝ่าเท้าไปถึงน่องนี่น้อยนะครับ ก็ทำให้เจ็บฝ่าเท้า เจ็บข้อเท้าได้เหมือนกันนะครับ เจอทั้งในนักกีฬาผู้สูงอายุคนไข้เข่าเสื่อม เจอได้เยอะครับ ท่านี้คือท่าแก้นะครับ โดยยกสะโพกขึ้นสูงที่สุดนะครับ โดยหลังตรงนะครับ หลังไม่แอนที่ให้ไปไปแค่ข้อสะโพกนะครับ ถ้าใครทำท่านี้ไม่ได้หรือได้น้อยแล้วข้อสะโพกแอนเราอาจจะสามารถ ยืดข้อสะโพกนะครับ ให้เหยียดออกไปก่อนค่อยทำก็ก็จะดีมากนะครับ ต่อไปนะครับเราจะฝึก ความแข็งแรง ของกล้ามเนื้อ core muscle คือกล้ามเนื้อแกนกลางครับ โดยใช้ท่า plank นะครับ ท่า plank นะครับหลังต้องตรงนะครับ หลังจะไม่ค่อมนะครับ ขาเหยียดตรงนะครับ ถ้าใครทำรู้สึกว่าทำง่ายๆ ลองทำท่าที่ถูกนะครับ จะรู้สึกว่าทำได้ยากกว่าเดิมนะครับ เพราะบางคนทำง่ายๆเพราะโกงก้นโด่งเงี้ยทำง่ายๆเพราะหลังแอนอย่างเงี้ยหรือหลังค่อมใส่เงี้ยนะครับ ก็คือต้อง full plank ใครทำท่านี้ยังไม่ได้นะครับ เพราะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ คือทำไม่ได้ถึง สี่สิบห้า วินะครับ ก็ให้ทำลงน้ำหนักที่เข่าก่อนนะครับ ท่านี้อาจจะยากไปนะครับ นี่ลงน้ำหนักที่ปลายเท้านะครับ คือท่านี้นะครับ ถ้าใครยังทำไม่ได้ แต่เป้าหมายคือต้องลงน้ำหนักที่ฝ่าเท้าได้นะครับ คือกล้ามเนื้อแกนกลางสำคัญมากนะครับ เป็นตัวทรงร่างกายให้อยู่นะครับ แล้วก็ส่งแรงไปที่ระยางแขนขานะครับ ถ้าตรงนี้อ่อนแรงนะครับ มันก็จะส่งผลให้เจ็บไปหมดนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขาก็จะอ่อนแรงตามนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อทำงานเป็นชุดนะครับ ไม่เคยทำงานเดี่ยวๆ โดยมีกล้ามเนื้อแกนกลางเป็นตัวหลักนะครับ ต่อไปฝึกด้านข้างนะครับ คือ แพงด้านข้างนะครับ lateral plank นะครับ ก็คือตัวต้องตรงเหมือนกันนะครับ ถ้าใครทำได้น้อยกว่า สามสิบ วิก็คือนั่นแหละครับ คือมีปัญหาหลังหลวม คือกล้ามเนื้อโครงล่างตรงกลางไม่แน่นนะครับ